บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่สู้ผู้สุคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของพ่อสวัสดิ์เนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาพ่อสวัสดิ์ วันพุธ วันพุธที่หกพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ด อันนี้คือหลักฐานของ ของเมื่อคืนนี่เนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นหลักฐานที่เป็น เลขเพิ่นเข้าเลยพี่น้อง เลข ผลมันต่อไป ผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่คือ ห้าแปดเก้าล่าง เจ็ดห้าได้พี่น้องเด้อ ล่างเจ็ดห้านี่แหละเมื่อคืนนี่มันออก เลขมันออกสูงเนาะพี่น้องเนาะเลข ขึ้นสูงสุดเลยฮอดแปดเก้าเลย เอามาตามกันต่อพี่น้อง วัน วันพุธ ที่หก หกเจ็ด ลาวพัฒนาเอาเล่าซื้อพ่อพี่น้องมันยาวโพด เอาเล่าซื้อก็ โอเคแล้วเนาะ มันยาวมันยาว ลาวพัฒนามันก็สิยาวจนสุดคว้าง เพิ่นมีงวดนี้เพิ่นมีเลขวินมาให้พร้อม เอาเลขวินก่อน งวดนี้เพิ่นส่งเลขวินมาให้เบิ่งพร้อม พี เอฟ ซี บ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็จับเอา เขียนตามเพิ่นน่ะเพิ่นคือบ่ไล่สองสามสี่ เพิ่นคือเขียนสอง สี่ สามเพิ่นบ่ไล่สองสามสี่เนาะพี่น้องเขียนตามเพิ่นน่ะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง นี่แหละพี่น้องเลขวินของเพิ่น นี่คือเลขวิน สองสี่สาม เก้าศูนย์หนึ่ง มาเบิ่งเพิ่นจับคู่อันนี้ เพิ่นบ่จับไหลเนาะพี่น้องเพิ่นจับลัดเครื่องลัดกลาง เพิ่นสิจับแบบจับแบบเพิ่นล่ะ สาม ศูนย์นั่นเห็นบ่เพิ่นจับ เพิ่นบ่จับสามเก้าก่อนนี่เพิ่นจับข้ามไปสามศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง รถก็แล่นหลายเนาะพี่น้อง มันอยู่ติดถนน สี่สอง เอ้า เลขวินบ่มีแปด แต่ว่าจับคู่มีแปดสอง แปดสอง แปดสามเลขแปดได้อพี่น้อง แปดสาม แปดสี่ เอามีแปดสองแปดสามแปดสี่ แต่ว่าแต่ว่าเลขวินบ่มีแปด บนล่างเก้าคู่นะพี่น้องเด้อ บนล่างจะมีเก้าคู่ ตัวเน้น เน้นที่แปดสอง แปดสาม อ๋อแปด แปดสามบ่ได้เน้นเอาวงวงแล้วพี่น้อง แล้วก็ สี่หนึ่ง แล้วก็สี่แปด สี่สองสามสอง เอาวงผิดเด้อพี่น้องเด้อ สามแปดเพิ่นบ่ได้วง เก้าคู่บนล่าง เดี๋ยวเบิ่งว่ามันแม่นย้อนล่ะ เออเลขวิน เออถูกแล้ว เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ ลาวพัฒนาของพ่อสวัสดิ์เลขวินของเพิ่นนี่คือ สองสี่สามแล้วก็เก้าศูนย์หนึ่ง คันบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็จับเฮาก็วินเอานี่ล่ะ จับวินเอาอยู่ในนี่ล่ะ แต่ว่าเลขวินบ่มีแปดพี่น้องแต่ว่าเพิ่นจับคู่มีแปดเนาะพี่น้องเนาะ เลขวินบัดสอง สี่สามเก้าศูนย์หนึ่ง จับคู่ก็สามศูนย์สามหนึ่งสามสอง สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สอง แปดสองแปดสามแปดสี่ตัวแปดสามนี่วงผิดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบ่ได้วง ตัวเพิ่นเน้นคือตัววงล่ะพี่น้องมีแต่แปดสามนี่นะ นี่พี่น้องเบิ่งลายมือเพิ่นนี่ เหลี่ยมตาว่าพี่น้องเบิ่งจังไดจังบ่เหลี่ยมตา นี่แหละ ลายลายมือของเพิ่น ลายมือของเพิ่น นี่ล่ะเลขวิน เลขวินก็เขียนตามเพิ่นแหละพี่น้อง สองสี่สามนี่ เก้าศูนย์หนึ่งเลขวิน เอาแคปหน้าจอตัวนี้ค่อยเห็นค่อยชัดเจนดี อยู่ในโทรศัพท์เหลี่ยมตา เอาขอบบุญขอบคุณ พ่อสวัสดิ์หลายๆครับผม วันพุธที่หกคอยพี่น้องโชคหมานกันสู้ผู้สุขคนรวยๆแห่งปังๆกัน กดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม